สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ ไม่ได้อัปเดตนานมากเลยนะคะสำหรับ 180 วันที่ฉันลดน้ำตาลนะคะ ก็ วันนี้วันเสาร์เนาะก็ ดื่มน้ำหวานหรือ กินขนมน้ำตาลได้นะคะ ถ้าเห็นกล้องสั่นนี่คือไม่ใช่อะไรนะ ลูกแมวนี่คือแบบ กำลังมา ป่วนมาทำตัวกวนอยู่ที่หน้านี่เลยนะคะเนี่ยหน้ากล้องเลยค่ะเดี๋ยวอุ้มมาให้ดูนะนี่น้องโชกุนนะคะน้องโชกุน โตแล้วนะคะตอนนี้ฉีดยาครบหมดแล้วนะคะส่วนในเรื่องของที่เราลดน้ำตาลเนี่ยคือเราจะบอกว่าเราก็ทำมาเรื่อยๆนะคือถึงแม้ว่าช่วงเนี้ยจะไม่ได้เห็นอะจะไม่มีใครแบบ เห็นหรือว่าจะไม่มีใครแบบ เราไม่ได้อัปเดตอะไรเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติเลยนะคะวันธรรมดาก็จะกินน้ำเปล่านะคะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะกินเป็นน้ำหวานได้นะคะแต่ก็ไม่ได้กินเยอะมากนะคะก็ ถามว่ามัน ทำให้รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ผ่านมาแล้วน่าจะ เกือบเกือบเดือนแล้วป่ะใช่ไหมจากล่าสุดที่เราอัพเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนะคะก็ โอเคค่ะมันไม่ได้แย่อะไรเลยการกินน้ำเปล่าก็ไม่ได้ถือว่าแย่ค่ะแล้วก็พอลองแบบมีอยู่วันนึงเนี่ยเรา ที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะเราลองกลับไปดื่มน้ำหวานดูคือแบบชงน้ำชงดื่มดูแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกมันก็สดชื่นอ่ะมันก็ดื่มได้อ่ะแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่า ความต้องการอ่ะ น้ำเปล่ามันก็พอละ มันไม่ได้แบบโหยหาที่ว่าแบบเราจะต้องแบบดื่มน้ำหวานตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นเนี่ย ก็เลย จะบอกว่า ถือว่าเป็น challenge ที่ ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เราจำไม่ได้แล้วด้วยเนี่ยว่าวันนี้คือวันที่เท่าไหร่นะคะของ challenge เนี่ยแต่ว่าก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะคิดว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะจบประมาณช่วงสิงหาไหมสิงหากันยาอะไรพวกเนี้ยเราไม่ได้นับวัน ขนาดนั้นนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ไม่ได้อัปเดตเลยเนี่ยภารกิจเยอะมาก ภารกิจเยอะมากๆนะคะก็เพราะว่า หลานไปเรียนซัมเมอร์นะคะแล้วก็ <laughs> ทุกคนแมวแกล้งเรา <laughs> แมวมันแกล้งค่ะแมวมันมาดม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 ตรงเนี้ยเนี่ยตรงที่เราถ่ายคลิปอะแล้วก็คือแบบดับไปเลยแล้วเราก็แบบ วะ <laughs> ก็เราอยากจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือแล้วก็ช่วงสงกรานต์เนี่ยคือเราค่อนข้างที่จะยุ่งมากในการที่จะ ไปรับหลานกลับมาแล้วก็ต้องแบบมาเช็คว่าแบบให้อาหารแมวหรือยังหรือว่าทำอะไรพวกนี้นะคะก็ กว่าจะได้ใช้ชีวิตเนี่ยก็ ดึกเลย ก็ดึกเลยนะคะ ก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมา stream สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ยังคง stream อยู่เรื่อยๆนะคะ แมวมันกัด ก็ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็สำหรับ challenge เนี่ยก็ยังคงทำอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะพยายาม กลับมาอัปเดตให้ฟังกัน บ่อยๆนะคะ เพราะว่า ช่วงที่มันแบบ วุ่นวายเนี่ยมันได้ผ่านไปแล้ว เพราะว่าช่วงสงกรานต์เราก็อยู่คนเดียว เราก็เลยต้องแบบดูแลบ้านทั้งหลังนะคะ กับหมา3ตัวแมว6ตัว แล้วก็แบบ <sighs> เหนื่อยมากเลยทุกคน ตามนั้นค่ะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังคงติดตามคอนเทนต์ของเราอยู่นะคะ แล้วก็ จริงๆมีแผนที่จะทำคลิปเกี่ยวกับคลิปเกมใน YouTube อยู่หลายเกมอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มนะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหลักๆนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้อัปเดตเกี่ยวกับตัวเองเลย เพราะว่า พอดีปากเราแตก <laughs> ปากเราแตกนะคะ เพราะว่าดื่มน้ำน้อย <laughs> นี่ขนาดว่าเราดื่มน้ำเยอะแล้วนะ แต่คือเหมือนกับแบบมันดื่มน้ำน้อย แล้วก็นอนพักผ่อนน้อยอ่ะ มันก็เลยทำให้แบบว่า มีอาการปากแตก แล้วก็ ร้อนในลิ้น บางทีตรงโคนลิ้นนะคะ โคนลิ้นข้างในหรือไม่ก็แบบ เนี่ย ที่ปลายลิ้นก็เลยแบบ ตามนั้นเลยค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ ยังคงอยู่กับเรา แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้อัปเดตเพิ่มเติมใหม่นะคะ วันนี้ขอตัวก่อน บ๊ายบาย แมวจ้ะ เนี่ยให้ดูข้างหลัง เห็นป่ะ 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 เห็นแล้วป่ะ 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 โอ้ เขารักพี่เขา โอ้ยรักพี่เขา ส่วนไอ้พี่ตัวบนนั่นนะคือใหญ่มายุ่งกับกู เนี่ยปกติเนี่ยไอ้โฮย่าเนี่ยมันจะไม่ค่อยให้เราจับเลยนะ มันจะเกลียดมนุษย์ทุกคนบนโลกนะ แต่พอเป็นแมวนะมันรักมากเลยนะ เนี่ย น้องชาย ตัวอื่นนะ ตัวอื่นอยู่นี่ ตัวอื่นอยู่นี่ นี่ตัวอื่นอยู่นี่ ส่วนม้าน้ำ ม้าน้ำอยู่ไหนอะ หาไม่เจอค่ะ หาไม่เจอ ก็ ท่านี้แหละเนาะ